สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ วันหยุดครับหายิงปลาครับ ครับ มาไม้ มาลองเบิงครับไม้ใหม่ครับมาลองเบิง เป็นหลุมหินครับ บ่อหินเก่าครับ เพราะว่าชะโดหลายครับ เลยมาเบิงครับ ครับจากนั้นก็มาทารุ่นน้ำกันครับมื้อนี้สิได้ซับบ่ครับ ตอนนี้ก็เฝ้าแล้วครับ ลมแห้งครับมื้อนี้ สภาพไม้ครับ น้ำใสครับ สิได้ยิงบ่ครับมื้อนี้ ลองเบิ่งกันครับ เดี๋ยวสิลองเฝ้าจักชั่วโมงหนึ่งครับ โอ้ยหลุดครับพ่อแม่พี่น้องว่าหันครับกดท้ายบ่ทันครับ <coughs> สิยิงถึกหัวครับว่าหัน มันเข้าบ่ทะลุครับหลุดเลยว่าหัน ครับเดี๋ยวทำมาลุ้นกันต่อครับ เอาจนได้ครับมื้อนี้ มาแล้วครับตัวใหญ่ครับ ยิงบ่ทันครับ <coughs> วางปืนไว้ว่าหัน โอ้เสียดายครับ ระยะ เผาขนเลยครับ มันขึ้นหันหน้ามาตั้งปีพอดีครับว่าหัน ครับเดี๋ยวเฝ้าต่อครับเพื่อมันขึ้นอีก ลมก็แห้งครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับนานาท่านใดอยากตีเหยื่อปลอมก็มาตีได้ครับต้องมีเรือครับ น้ำมันลึกครับ พุ้นครับ เม็ดขึ้นครับ พุ้น พุ้น เม็ดขึ้นพุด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 อยู่พุ้น สิเป็นปลาโดครับ หากินเหยื่อใต้ดินครับ วันนี้น่าสิบ่ลึกปานใดครับ นี่ครับ ฝูงน้อยครับ ลงเร็วสุดครับ ครับผม ตอนนี้ก็ <coughs> 10 โมง 55 แล้วครับ เกือบสิ 11 โมงแล้วครับ ก็ยังบ่ทันได้โตครับมื้อนี้ แต่ก็ยิงหลุดไปแล้วครับ ตัวหนึ่ง กดถ่ายบ่ทันครับ ว่างั้น ก็ถือว่ามาเปิดหมายได้ดีครับมื้อนี้ หมายใหม่ครับ ยังบ่ทันมีไผเข้ามายิงครับ ข้างในนี่ ได้ลุ้นอยู่ครับ เดี๋ยวผมสิเฝ้าอีกจักหน่อยครับ เพื่อสิได้หิ้วหัวกลับเฮือนครับมื้อนี้ คันบ่ได้ยิงก็กลับตัวเปล่าครับมื้อนี้ ครับ เดี๋ยวถ้ามาลุ้นนำกันครับ ครับผม ก็นี่ก็ถือว่ามาสำรวจหมายครับ เป็นหมายที่ดีครับ ก็บ่ได้โตแล้วครับ แต่ว่าปลามันก็หลายครับ ลงไปแฮงครับมื้อนี้ครับ ครับ คันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ครับผม เดี๋ยวพบกับผมใหม่ครับ ผมบ้านโคกครับ สวัสดีครับ